พี่น้อง ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ค่ะ นี่เพิ่นเอาท่อลงจ้ะพี่น้อง เอาท่อลง วิธีเอาท่อลงจ้ะพี่น้องชมนะจ๊ะมีคนหับอยู่ข้างล่างอีกคนหนึ่ง เพิ่นเอาท่อมาลงส่งของ ปรับดินเทรอบบ้านจ้ะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดลงง่ายๆคือสิบ่หนัก มีช่างอีกคนหนึ่ง นี่จ้ะพี่น้องที่เพิ่นเอาลงมาว่าแม่นเพิ่นจะเอาเครนยก นี่เป็นฝามันจ้ะ นี่เป็นฝาท่อ เดี๋ยวพาไปเบิงไปเบิงข้างหลังนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปชมข้างหลังทางนี้เพิ่นฝังท่อแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ปรับดินเสร็จเรียบร้อย เปลี่ยนเออเติดเลย นี่จ้ะพี่น้อง ท่อใยหินกับท่อ ท่อส้วมจ้ะ เพิ่นเอิ้นอิหยังบ่ <laughs> ข้อยก็เอิ้นบ่ถูก ท่อลงส้วม ท่อส้วม นี่จ้ะพี่น้องที่เพิ่น ที่เพิ่นเอาแมคโครขุดเราจะ เอาแมคโครขุดฝังแล้วนะ เปิดน้ำให้เต็ม ถ้าเปิดน้ำบ่เต็มเอาดินถมลงไป ท่อสิแตกแตกจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะเพิ่นเปิดน้ำใส่ เปิดน้ำใส่ให้เต็มก่อน แล้วค่อยเอาดินถมลงรอบนอกจ้ะพี่น้อง ค่อยเอาดินลงกบรอบนอก ท่อตัวนี้ค่อยสิบ่แตกจ้ะ นี่แมคโครเพิ่นเอาดิน ให้น้ำเต็มถังก่อน รอให้น้ำเต็มก่อน ในแมคโครเพิ่นสิกวาดดินลงมาจ้ะ ปรับดินขึ้น ปรับพื้น ปรับพื้นนำ ปรับพื้นด้วย เบิ่งวิธีเพิ่นเฮ็ดจ้ะพี่น้อง ดูวิธีเพิ่นทำ เก่งอยู่เดะเนาะ กวาดดินได้ กวาดดินให้เสมอ ให้พื้นเรียบ ก่อนที่จะเทรอบนอก เบิ่งเพิ่นเอาท่อตัวนี้ลงอีกจ้ะพี่น้อง ท่อส้วม โกยขึ้น ขุดดินขึ้น ลงสองท่อนติ สองท่อนติ โอ้ ลงพอ เพิ่นเอิ้นอิหยังน่ะ สร้างไง เพิ่นเอิ้นอิหยัง เพิ่นลงอีท่ออิหยัง ลงถังแซกจ้ะพี่น้อง
แซกคู่หนึ่งแล้วก็
<laughs> ลงถังแซกสองถัง คันคนกลกับแมนว่านั่นแหละติ
โดน
กลสามวันก็ไม่จบ
มาแห้งหลายวันนี้เลยเนาะ
คลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้ละจ้ะพี่น้อง ฝากด้วยค่ะ ช่องเจ๊เดือนแยกข้าวหลามค่ะ พามาชมแมคโครขุดถังแซก ถังส้วม น่าจะถังนั่นแหละ อีกถังหนึ่งกำลังขุดอยู่ ลงไปแล้วถังหนึ่ง